จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ วันนี้นะครับ ก็ขนอีก10ต้นนะครับ กับต้นพันธุ์ทุเรียนรุ่นมหึมานะครับรุ่นมหึมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหงายเดี๋ยวหันหน้าก่อน
แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับเราไปส่งลูกค้าที่จังหวัดนครนายกนะครับ นครนายก เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับ กิ่งพันธุ์ทุเรียนรุ่นมหึมานะครับ อย่างนี้ นี่มายืนตรงนี้นิดหนึ่งยืนตรงนี้นิดหนึ่ง
ใส่หัวเหรอ
เดี๋ยวถ่าย อยู่ถ่าย คู่นิดหนึ่งกับรุ่นมหึมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับคือ โอเค <laughs> อย่างนี้นะครับ ให้ดูโคนดูต้นดูลักษณะใบนะผมเมื่อกี้ผมถ่ายย้อนแสงนะครับ ผมถ่าย เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมนี้ให้ดูนะครับ นี่คือรุ่น กิ่งพันธุ์ทุเรียนมหึมานะครับ รุ่นมหึมา ราคา 5,000 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เมื่อกี้เห็นป้าตุ้ยบอกว่าเลือกลูกค้านะครับ จะขอดู คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อการตัดสินใจนะครับ ที่จะส่งให้นครนายกวันนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ กับบรรยากาศตรงนี้นะครับ ให้ดูโคนดูต้นนะครับ แบบนี้นะครับ ดูโคนดูต้น เทียบกับมือผมก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับนี่คือนิ้วโป้งนะครับ มือผมใหญ่นะครับ มือผมใหญ่อยู่แล้วนะครับ ดูผมจับแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงจับหรือว่าเป็นผู้ชายที่มีมือเล็กกว่าผมนะครับ ก็ใหญ่มากนะครับ นี่ขนาดผมจับก็ยังใหญ่อยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่า ผมจะ เอากล้องนะครับ อยู่ในระดับ ต้องบอกว่าตอนนี้กล้องอยู่ในระดับสายตาผมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 189 เซนใส่รองเท้าบูทก็ ตีสัก 190 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ระยะกล้องที่ 190 เซนติเมตรนะครับ แหงนหน้ามอง อย่างนี้นะครับ กับทุเรียนรุ่นมหึมานะครับ นี่นะครับ ทีมงานก็ เข็นมาอีกหนึ่งต้นนะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้ว ก็เดี๋ยวรอขึ้น
ไม่ขนาดนี้ไปดูตัวยายป๋องดิ
รถนะครับ วันนี้นะครับ
ตัวใหญ่จน
วันนี้
เข้านี่ได้ไหมเนี่ย
วางเลย
เราให้หันหน้าก่อนนะ
ไม่ หนักใช่ไหม บอกหน่อยสิไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนักเลยค่ะ ไม่หนักเลย
แต่ไม่ไหวใช่ไหมโอเค
ไม่หนักเลย
อย่างนี้ครับ
หน้าแดงแต่แรงไม่ออก
<laughs> ไม่ออก นี่นะครับ
ถือน้ำน่ะถือน้ำไป
เดินทางไป ดินแดน ที่มีเพื่อนสมาชิกปลูกทุเรียนหรือว่าต้นไม้ไม้รุ่นใหญ่กันเยอะนะครับ อย่างนี้นะครับ คุณภาพต้องบอกว่ารากสมบูรณ์นะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องนำไปอย่างเดียวคือนำไปแล้วก็ผ่าเข่งแล้วก็ปลูกเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับระบบรากเขาแล้ว ความสมบูรณ์ก็สูงมากอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใบดูต้นความสมบูรณ์ตรงนี้นะครับ ดูกิ่งก้านนะครับ ดูมาดของต้นนะครับ ความสมบูรณ์สูงนะครับเดี๋ยวยืนบนหลัง บาทรถนิดนึงครับ เพื่อทุกท่านจะมาสมาชิกทุกท่านจะได้เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับคือทุเรียน รุ่นมหึมานะครับ ตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ลุงหมูกลับเข้าไปในสวนนะครับพอดีลูกค้าเดินทางมาที่สวนพอดีนะครับ ก็ในคลิปนี้จะไม่มีลุงหมูนะครับแต่เดี๋ยวลุงหมูจะมาเป็นคนเทียบให้นะครับ แบบนี้นะครับกับบรรยากาศตรงนี้นะครับ ยืนนิ่งนิดนึง อีกนิดนึงเทียบต้นกับคนหน่อย เทียบต้นกับคนหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ ยกนิ้วหน่อย ชูมืออย่างนี้ชูมืออย่างนี้โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนิดนึง แบบนี้นะครับทุกท่านผมจะจบด้วยภาพนี้ กับหมอนทองมหึมาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี สนใจ 0817614575 อีกเบอร์หนึ่ง 0817612401 นะครับหรือ add ไลน์มาได้ที่ @kingpandurian นะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ สวัสดีครับทุกท่าน